สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านวิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ก็มาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้แอดมิน Jackky ครับจะพามาวิเคราะห์สถานการณ์ของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือการลงเล่นฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกในค่ำคืนวันนี้ครับ เอาละครับก่อนที่แอดมินจะมานำเสนอ ความเคลื่อนไหวของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าสถานการณ์นะครับแอดมินก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเมื่อคืนเอาชนะทางด้านของเอเวอร์ตันไป3-1ทำให้ตอนนี้ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งอันดับที่ 2 อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเลสเตอร์ซิตี้ไป 10 คะแนนแล้วนะครับจากการลงเล่นเท่ากันที่ 24 นัด นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมแอดมินจะต้องมา วิเคราะห์สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจะมีโอกาสกลับไปสู่ จุดลุ้นแชมป์อีกครั้งได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกมาอยู่ในอันดับที่ 3 นะครับซึ่งลงเล่นไปทั้งหมด 24 นัดมี 46 คะแนนเท่ากับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้แต่ลูกได้เสียเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ดีกว่านะครับ เอาละครับวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันในฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยการ ออกไปเยือนทางด้านของเรอัลโซเซดัดนะครับก็เวลาประมาณเกือบตีหนึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทย ซึ่งดูจากโปรแกรมการแข่งขันช่วงสัปดาห์นี้แล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นถี่นะครับเพราะว่าเล่น ยูโรปาลีกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเล่นกัน 2 นัดไปกับ2 เลกเหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าถ้วยยูฟ่าลีกเนี่ยจะเริ่มกันที่รอบ 32 ทีมนะครับน็อกเอาท์ทำให้ ทุกทีมที่ลงเล่นบอลถ้วยนี้จะต้องเล่นสัปดาห์ต่อสัปดาห์จะไม่เว้นเหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ อย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นกลางสัปดาห์นี้เสร็จสุดสัปดาห์เล่นพรีเมียร์ลีกแล้วกลางสัปดาห์หน้าก็กลับมาเล่นในบ้านเลกที่ 2 เจอเรอัลโซเซดัดอีก 1 นัดนี่ก็ทำให้ขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องพร้อมนะฮะในการสลับสับเปลี่ยนหรือว่า rotation ผู้เล่น ที่จะ เอาความสดมารุ้นทั้ง2ถ้วยนะครับคือตอนนี้ โอเลกุนนาร์โซชาคง ไม่ได้ทิ้งสักถ้วยแหละเพราะว่าพรีเมียร์ลีกอาจจะตาม 10 คะแนนจริงแต่ด้วย ดูจาก จำนวนนัดที่เหลือ 14 นัดมันมีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่ ยูไนเต็ดจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้คือต้องมองโปรแกรมของซิตี้ด้วยว่าซิตี้เนี่ยยังเหลือเจอกับพวกเขา1นัดแล้วก็ยังเจอกับทั้งเชลซีอาร์เซนอล รวมถึงเลสเตอร์เนี่ยคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังต้องเจอทีมใหญ่อีกหลายนัดนั่นหมายความว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พลาดพวกเขามีโอกาส พลิกกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับนี่ก็ทำให้ แอมมิจิกี้มาวิเคราะห์สถานการณ์ให้ชมกัน ก็สัปดาห์นี้ครับหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นถ้วยยูโรป้าเสร็จในช่วงวันพฤหัสนี้ก็จะแข่งขันในวัน อาทิตย์ต่อนะครับก็คือ ไปด้วยการเปิดบ้านพบนิวคาสเซิล ซึ่งตัวนี้เองครับแอดมินจิกี้มองว่านัดสุดสัปดาห์นี้ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนยูมีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มนะผู้ดูจากขุมกำลังทุกอย่างละ แต่ว่าเรามองย้อนไปเมื่อ 5 นัดที่แล้วเนาะ 5 นัดที่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บได้เพียงแค่6คะแนนซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดคาด คือช่วงนั้นก่อนที่จะพลาดใน5นัดนั้นนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคะแนนนะ ขึ้นเป็นนำเป็นจ่าฝูงด้วยแซงลิเวอร์พูลไปแล้วแต่เจ้าตัว ลงเล่นไป5นัดชนะ1เสมอ3แพ้1เก็บได้เพียง6คะแนนจาก15คะแนนทำให้ทีมที่เงียบๆอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยค่อยๆเก็บทีละนัดทีละนัดจนแซงทุกทีมขึ้นไปเป็นจ่าฝูงและมีโอกาสคว้าแชมป์สูงมาก นี่ก็ทำให้แมนยูครับจะต้องเริ่มสตาร์ทนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่แมตช์นี้เป็นต้นไปครับแมตช์เจอนิวคาสเซิล ถ้าพลาดในแมตช์เจอนิวคาสเซิล แล้วจะต้องไปเล่นเกมนัดต่อไปด้วยกันเยือนเชลซีนี่หนักเข้าไปอีกนะเพราะเชลซีตอนนี้มาแรงนะฮะตามหลังแมนยูแค่4แต้มนั่นหมายความว่าทีมของโทมัสทูเคิลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพลิกกลับไปลุ้นแชมป์เช่นกัน เอาละครับมาดูเหตุผลว่าทำไมทีมของโอเลกุนนาร์โซชาถึงเก็บคะแนนได้น้อย แอดมินไปดูสถิติมาหมดแล้วตั้งแต่แมตช์ตั้งแต่เสมอทางด้านของเอเวอร์ตันแล้วก็มา ทำได้เพียงแค่เสมอกับเวสต์บรอมวิช ส่วนแมตช์ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 9-0 แอดมินคงไม่พูดถึงเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันเหลือ 10 คนตั้งแต่นาทีแรกนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมแมนยูดาน่าถล่มได้ส่วน2แมตช์นี้ครับเจอเอเวอร์ตันในการไปเยือนกูดิสันพาร์ค เล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปพลาดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บซึ่งความละเอียด มันไม่มากพอโอเลกุนนาร์โซชาจะต้องเก็บรายละเอียดมากกว่านี้ก็คือจะต้องครอบครองบอลแล้วก็ไม่เสียฟาวล์ในระยะที่จะสามารถเปิดเข้ามาลุ้นได้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดในการประกบตัว และก็ความเฉียบขาดของคาเวิร์ดลูวินที่ ชาร์จลูกนั้นเข้าไปเป็นประตูจากยูไนเต็ดจะได้3คะแนนนะครับ ลองนับดูก่อนจะได้3คะแนนกลับกลายเป็น เหลือ1คะแนนนี่คือหายไปแล้ว2นี่คือสิ่งที่ แมนยูพลาดไปครั้งแรกแหละมาครั้งที่2นัดล่าสุด นี่เอง ไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่เป็นทีมอยู่ท้ายตาราง ซึ่งความได้เปรียบทุกอย่างแมนยูบุกกระหน่ำทั้งเกมมีโอกาสทำประตูได้หลายครั้งแต่ความเฉียบขาดมันหายไปมาคาแรดฟอร์ด แอดมินมองเลยแมตแรดฟอร์ดความมั่นใจหายไปเยอะ เขาไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยิงหรือส่งในจังหวะไหนดีหรืออาจจะล็อกเลี้ยงมากเกินไปจนทำให้เพื่อนเสียจังหวะ นี่คือสิ่งที่แมนยูจะต้องปรับปรุงในเกมรุกนะแอดมินไม่มองในเกมรับแมนยูโอเคละมีผิดพลาดเล็กน้อยแต่ถือว่าแผง back four นี่คือ back four ที่แอดมินเคยบอกทุกท่านแล้วว่าแมนยูมีชุดแผงกองหลังที่ลงตัวแล้วในซีซั่นนี้นะครับส่วนแผงมิดฟิลด์แอดมินก็ ไม่พูดถึงเพราะว่ามิดฟิลด์แม็กโทมิเน่และเฟร็ดก็ทำหน้าที่ได้ดีอาจจะมีพอป็อกบ้าถ้าหายเจ็บมาและไปยืนเป็นมิดฟิลด์คู่แม็กโทมิเน่ก็ยิ่งแข็งแกร่งไปอีกและมีตัวสลับสับเปลี่ยนสอดแทรกก็อย่างเนเบยามาติสตัวนี้แมนยูมีขุมกำลังที่พร้อมที่สุดนะในการลุ้นแชมป์ถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลหรือว่าเลสเตอร์เนี่ย แล้วมาดูแนวรุก แนวรุกเริ่มตั้งแต่บรูโน่ เฟร์นันด์ตัวนี้คือตัวความหวังห้องเครื่องหรือว่าแบกทีมอยู่ตอนนี้คือ เขาทำทุกอย่างเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่แมตช์ล่าสุดมันไม่เป็นประตูให้บรูโน่นะมัน นี่แหละคือสิ่งที่แมนยูจะต้องรีบกลับมาแก้ไขส่วนทางด้านของ อองโทนี่มาซิยาลคือตอนนี้คือมันเป็นจุดที่ต่ำสุดแล้วตั้งแต่เขาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาความมั่นใจความเป็นเพชฌฆาตหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เคยทำได้มันลดไปหมดแล้ว นั่นหมายความว่าแมนยูซีซั่นหน้าจะต้องหาตัวตายตัวแทนของมาซิยาลมาเพื่อกดดันมาซิยาลบ้างไม่ใช่ว่าปล่อยให้มาซิยาลลงบ้างไม่ลงบ้าง ต้องลองใช้เมสันกรีนวูดอ่ะแอดมินมองเลยตอนนี้กรีนวูดน่ากลัวกว่ามาซิยาลนะส่วนมาคาแรชฟอร์ดก็ยังได้อยู่เพราะว่าเขามีความเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษแล้วก็ยังอายุน้อยเนี่ยคือ ยังมีโอกาสใช้งานแรชฟอร์ดได้อีกเยอะต้องไปปรับแรชฟอร์ดส่วนเอดิสันคาวานี่ นี่คือตำแหน่งที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องตามหาตัวเขาให้เจอ เอาฟอร์มจากเปแอสเชกลับมาให้ได้ เพราะว่าคาวานี่ลงเล่นไปหลายนัดแล้วแต่ยิงได้น้อยมากๆถ้าเทียบกับสถิติที่เขาเคยทำมานะคาวานี่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเอลมาทาดอร์ คือมีความดุดันเป็นศูนย์หน้าที่ ครบเครื่องอะแต่ว่าทำไม ถึงฟอร์มไม่ดีณตอนนี้ทำไมยิงประตูได้น้อยโซชาก็ต้องไปแก้ไขต้องไปหาส่วนผสมที่ลงตัวบรูโน่ทำยังไงจะทำให้ คาวานี่กลับมาเหมือนเดิม เหตุผลสำคัญก็คือการเจ็บของป็อกบาแอดมินมองว่าป็อกบาน่าจะเล่นกลางรับคู่กับ แม็กโทมิเน่หรือเฟร็ดนะแล้วก็ป็อกบาเขามีเขาเรียกว่ามีการโต้กลับที่ดีคือลูกวางยาวใช้ประโยชน์จากป็อกบาในการสวนกลับเร็วคือเจ้าตัวแม่นแม่นในลูกวาง มันจะกลายเป็นจากรับกลายเป็นรุกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี แนวรุกที่มีความเร็วทั้งเมสันกรีนวูดมาคัสแรดฟอร์ดเอดิสันคาวานี่อองโทนี่มาซิยาหรือดานิเอลเจมส์ที่จะลงมานี่คือขุมกำลังของแมนยูที่พร้อมนะไอ้มินมองว่าพร้อมนั่นหมายความว่าแมนยูจะต้องนับหนึ่งละจากแมตช์ที่เจอนิวคาสเซิลส่วนแมตช์เจอเรอัลโซเซดัดเนี่ยก็คงจะ rotation หน่อยแหละเพราะว่าเป็นวันถ้วย คือแมนยูยังโฟกัสอยู่ที่พรีเมียร์ลีกเพราะเขา ทีมเขาไม่ได้แชมป์มาหลายปีละจะต้องยังกลับมาลุ้นก่อนคือชนะโซเซดัดชนะนิวคาสเซิลให้ได้ก่อนแล้วไปบุกชนะเชลซีแล้วแมนยูจะกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลุ้นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดสัก1หรือ2นัดนะครับเอาละครับนี่ก็คือสถานการณ์ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังมีลุ้นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก หรืออาจจะ top four ก็ยังต้องลุ้นหนักนะเพราะว่าหลายๆทีมทั้งเวสต์แฮมทั้งเชลซีรวมถึงลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันพวกนี้มีลุ้นหมดนะครับเอาละครับแอดมิน JACKKY ก็พาทุกท่านมาวิเคราะห์สถานการณ์ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงผู้เล่นต่างๆที่จะใช้งานณนัดต่อๆไปจนถึงจบฤดูกาล หวังว่าทุกท่านจะวิเคราะห์ไปตามกันแล้วก็ให้กำลังใจแอดมินด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์แชร์ให้แอดมินหน่อยเพื่อที่แอดมินจะได้มาสร้างผลงานแล้วก็สร้างคอนเทนต์มาให้ทุกท่านถามตอบกันทั้งในคลิปนี้หรือว่าในไลฟ์สดของแอดมิน JACKKY นะครับส่วนวันนี้ครับแอดมิน JACKKY ขอฝากทุกท่านไปด้วยคลิปวิเคราะห์สถานการณ์ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตรงนี้นะครับสวัสดีครับ